ต้อง ตอน
ทำเลยใช่ไหม
การตอนกิ่งแบบขวั่น มีกิ่งยังนะ
ยัง เตรียมมีดคู่มือ
หากิ่งหามีดคู่มือกันมา ครับ อะไรนะครับกิ่งอะไรก็ได้ครับเอามาคนละกิ่ง
ปฏิบัติเรียนรู้กันด้วยนะครับ
เรียนรู้กันด้วยนะครับใคร ครับ
ถูกต้องไม่ถูกต้องก็เดี๋ยวถามอาจารย์นะครับ
ปุ๋ม เดี๋ยวปุ๋มค่อยถ่ายแล้วกันไม่ต้องทำหรอก
บอกอันนี้คือหนวดต้องสีเขียวๆต้องสีน้ำตาล
พี่สามเอ้าก็จัดสรรไง
เขียว อ่อนอันนี้คือกิ่งอ่อนก็ได้แต่กิ่งอ่อนก็แต่ถ้าเราจะตอนแบบขวั้นตอนแรกๆก็ต้องใช้กิ่งประมาณสีเนี้ย ครับสีเนี้ย
ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ได้สีเนี้ยได้แต่ถ้าว่ากิ่งพวกเนี้ยมันตอนแบบกรีดหรือแบบปาดได้
ปาด
นี่ตอนแบบขวั้นดี
ปาดปาดปาด
ครับอย่างเงี้ยดี
ปาด
ก็ ทุกคน บอกไว้ก่อนเลยนะครับคัตเตอร์หรือของมีคมทุกอย่างใช้ด้วยความระมัดระวัง
ปาด
เรานี่ยังมีบางคนยังมีความชำนาญไม่พอนะครับ
โคตร ตัวเอง
ครั้งแรกก่อน
อันนี้ ปาด
ก่อน
ตอนแบบปาด
ตอนแบบปาด
เดี๋ยวยังไม่ต้องครับเดี๋ยวฟังผมก่อน ครั้งแรกเลยนะครับฟังผมนิดนึง
ก้อนแบบ
เวลาจะใช้ของมีคมใช้คัตเตอร์
ต่ำ
ถ่ายไหม
ปื๊ดดันออกมาให้สุดเลยครับ สุดเปิดคัตเตอร์ให้สุดให้หน้าสุดเลยนะครับ ใช้ส่วนโคนส่วนติดกับโคนนะครับ ทำงานแล้ว พอเวลาทำพยายามอย่าไปหมุนกิ่งนะเวลาตอนแบบขวั้นอย่าไปหมุนกิ่งมันลักษณะคืออย่างนี้ เนี่ยนี่คือตาคือใต้ใบมันคือตาของพืชถูกไหม เราอันนี้ดูประมาณเศษ1/2ถึง1 เซนนะครับเวลาตอนอย่า ไปบิดกิ่งมันเราเพราะว่ากิ่งที่มันอยู่ในสภาพเนี่ยมันตอนไม่ออกเอ้ยมันบิดไม่ได้ ถูกไหมเสร็จแล้วระหว่างรอยบนกับรอยล่างเนี่ยควรเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่ง
เส้นรอบวงบวกเอกเศษ 1/4
เซน บวก 1.4
ใช่ไหมฮะบวก1เศษ1/4ของเส้นรอบวงเพราะฉะนั้น มันก็จะอยู่ประมาณนี้ไม่ใครลองเอามาวัดดู นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะขาดจะเกินนิดหน่อยนะครับอยู่โดยประมาณนี้ นะ ได้ครับ แล้วกดไปกรึบเนี่ยพอถึงเราถึงรู้กรึบแล้วเสร็จแล้วก็ ดึงขึ้นมาเราก็จะเห็นเนื้อไม้ขาวๆถูกไหม นะครับเห็นเนื้อไม้ขาวๆแค่นั้นแหละครับต่อจากนั้นถ้าเกิดว่าไม้จำเอาไว้เลยนะครับถ้าไม้ลอกเปลือกง่าย ตอนง่าย
ตอนง่าย
ครับถ้าว่าลอกเปลือกยากตอนยาก คือมันหวงเปลือกอะ นะครับ เนี่ยครับถ้ากรณีเราเปิดเราลอกเปลือกออกแล้วมันยังมีสีอย่างเงี้ย
ทำแบบนี้ค่ะ
อย่างเงี้ยครับขูดลักษณะแบบเนี้ย
ลองได้เลยค่ะฝีมือ ไม่ค่ะ ไม่ได้เลยนะแบบนี้
ขูดแค่นี้ครับ
นะคะ
อย่างนี้ครับลักษณะการกรีดซ้ำนะ
อันนี้ยอดอันนี้ถ้าเราไปตอนกับต้นจริงๆไม่ได้แล้วมันอ่อนจัด
กรีดโดยลักษณะการกรีดเราก็กรีดซ้ำมาแค่นี้ครับ 1
เราต้องใช้แบบประมาณนะคะ เอาไหมเอากันไกลนะกันไกล
2 3 รอยแค่นี้ครับเรากรีดแค่นี้ แล้วทาฮอร์โมนทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที
ถ้าขูดขึ้นนะถ้าเราไม่ชำนาญเราจะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำแห้ง เราจะห่อแห้งเราก็ทิ้งเอาไว้สภาพอย่างเงี้ย
แต่บางทีเราใช้ขันก็ได้
ประมาณ 3 สัปดาห์หรือว่าแล้วแต่จนมันจะออกแคลลัสไอตัวแคลลัสที่มันจะออกตรงเนี้ยออกโปนๆตรงเนี้ยออกเป็นสีน้ำตาลเพราะมันโป่งๆใหญ่ๆเงี้ย
ต้นเราคุมเราหมุนไอ้นี่อยู่แล้วใช่ไหม
นั่นคือตัวนั้นคือเขาเรียกแคลลัสนั่น
เราต้องขูดตรงนี้ให้หมด
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าแผลบนมันไม่
นะครับ เสร็จแล้ว
ที่ตรงนี้
ถ้าแผลบน
ลักษณะการผ่าถุงตอนเนี่ยอันนี้คือถุงตอนมันนะ การห่อถุงตอนการอะไรทุกคน
ตอน
นิดนึง
มีถุงหุ้มหรือยังคะ
ผ่านะผ่า
ถุงหุ้มมี
ส่วนใหญ่เลยร้อยละ
ปุ๋ย มี
90 95เขาจะผ่าทางนี้กัน เขาจะมัดทางนี้กัน มัดอย่างนี้ถูกไหม แต่ ลักษณะการออกรากมันออกแล้วมันจะไหลลงมาทางนี้ไหลลงมาด้านล่างรากได้จะไหลลงมาไหลลงมาถูกไหม แต่ถ้าเราห่อลักษณะแบบเนี้ย ห่อลักษณะแบบเนี้ย พอเวลาเราเปิดถูกไหมเราเปิดเราจะต้องสวนรากนึกถึงความเป็นจริง รากมันไหลลงมาจากทางนี้ถูกปะ เวลาเปิดเนี่ยสวนราก แค่รากปลายรากมันขาดนิดหนึ่งมันก็จะสูญเสียระบบการหาอาหารของมันแล้วล่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นของเราเราจะ ไม่ห่อแบบนี้ถ้าบอกว่ามาอบรมงานนี้ก็จะต้องบอกว่า ต้องห่อสวนห่อขึ้นทางนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราผ่าถุงตอนดูด้วยนะครับ ผ่าแค่นี้เอง ผ่าแค่นี้ครับผ่าแค่นี้เองไม่ต้องไปผ่าเยอะ นะครับ ผ่าแค่นี้ แล้วหุ้มเวลาหุ้ม แค่ส่วนนี้เองนะครับหุ้มแค่ส่วนตรงเนี้ยตรงที่มันจะออกราก
ตรงที่มันจะออกราก ตรงตาใช่ไหม
ถูกไหมครับ
ตาบน
ขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บนึงแก้เชือกก่อนดึงเชือก ลักษณะห่อแค่นี้ครับบริเวณห่อเห็นไหมฮะทุกคนดูด้วยหลังจากที่ฮอร์โมนแห้งหรือว่าที่เราทำการจะห่อนะห่อแค่นี้บริเวณแค่นี้เอง ห่อแค่นี้เอง ถูกไหมครับ
ไอ้นั่นอาจจะดึงยากขึ้นหน่อยมันเล็ก
มันก็ไม่คุมทั้งวงกลมนี่คะอาจารย์
โอ้เดี๋ยวเราดันได้ไง
ถ้าเล็กไป
อ๋อ
นี่ไง
เดี๋ยวเราดึงเต็มที่แล้วมันจะขาด
นี่ไง
โอเค
เนี่ยเราห่อแค่นี้ครับ ปุ๊บเราก็สองรอบ
เชือกนะคะ
เนี่ยครับ
ไอ้อย่างนี้แน่นแน่นแน่นได้
ต้องแน่นต้องแน่นจะดีครับ
ไม่เหมือน
ค่ะยังไม่ได้เชือกเชือกเนี่ยเชือกนั้นเล็กไปเดี๋ยวจะดึงขาด
เนี่ยครับ
เดี๋ยว
เนี่ยครับ
ระวังมือด้วยนะคะ
แล้ว เนี่ยครับห่อ ผูกสองด้านด้านบนด้านล่าง
อ่าถูกค่ะ
นะครับ ส่วนเทคนิคไอ้ตอนนี้คือมันมีประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวเราจะรู้ พอเวลามันออกรากนะครับรากมันก็จะไหลลงมาตามนี้ ไหลลงมาข้างล่างถูกไหมรากพืชไม่มีไหลขึ้น
อุ้ย
ถูกปะ
อาจารย์ให้เปิดไฟนิดเดียว
โทษนะคะ
มันต้องไหลลงมาอย่างนี้อย่างนี้
นิดนึงน้อยไปค่ะ
พอมันออกราก ทุกคนพร้อมฟังนะพอมันออกรากแล้ว นะครับ เราสมมุติเราตัดกิ่งออกมาเนี่ยป๊อกตัดกิ่งออกมาเนี่ย นะครับตัดกิ่งออกมาเราจะวิธีแรกเลย เราจะทำอย่างไรถ้าว่าเรายังเนี่ยมันออกรากแล้ว เราอย่าไปแก้ตรงนี้ลูกศิษย์ผมจะต้องบอกว่าเฮ้ยอย่าไปแก้ตรงนี้ต้องตัดก่อนต้องตัดส่วนเนี้ย ต้องตัดส่วนถุงนี้ก่อนต้องตัดส่วนที่เราผูกปลายถุงนี้ก่อนนะครับ ดูลักษณะนะนี่เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับตัดเสร็จแล้วเรากรีดตรงนี้กรีดส่วนที่ จากปากถุง จากรอยเนี่ยมาถึงปากถุงเนี่ยกรีดแค่นี้ครับกรีดแค่นี้ แล้วก็มาไล่ดูว่ามันกรีดตลอดยัง พอมันขาดตลอดแล้วเราถึงจะแกะออกมา วิธีการแกะถุงพลาสติกแกะถุงหลังจากออกรากแล้วนะ ดูลักษณะการแกะเราจับตรงนี้ให้แน่นไว้อย่าให้มันขยับเขยื้อน อย่าให้ไอถุงตอนขยับเขยื้อนนะครับ นะครับแกะออกมาถ้ามันขยับเขยื้อนรากขาดทันทีนะครับเราแกะออกมาพยายามอย่าให้มันขยับเขยื้อนนะครับแกะออกมา พอแกะออกมาแล้วเราค่อยๆเปิด ลักษณะการเปิดเนี่ยเปิดแบบนี้ เพราะมันจะตามรากโอกาสขาดมันน้อย ถูกไหมครับ โอกาสขาดน้อยแล้วก็ถ้าเปิดยากก็กรีดตรงนี้อีกที กรีดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วค่อยๆเปิดออกไปอย่างนี้ ถูกไหม แล้วนึกออกใช่ไหมค่อยๆเปิดลงมา อย่างนี้ลงมาค่อยๆเปิดลงมารากจะได้ไม่ขาดเพราะมันตามรากแต่ถ้าเราเปิดสวนเนี่ยย้อนสวนเข้าไปเนี่ยรากขาดเพราะรากเนี่ยมันจะ ส่วนหาอาหารแค่นี้นิดเดียวเองนะครับ แค่นั้นล่ะ
ที่บอกให้เปิดทีละหน่อย
ก็ ไม่เปิดตลอดเลยเปิดทีเดียวเลย